ตอนนี้ผมมาอยู่บริเวณที่สถานีรถไฟบ้านแหลมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาอัปเดตเจ้ารถจักรไอน้ำนะครับ ก็ในส่วนของวันนี้นะตัวเตาฟืนนะครับ ก็มีการเสริมเหล็ก เดี๋ยวจะเข้าเดินมาดูใกล้ๆนะครับ ก็มีการตัวเสริมเหล็กนะฮะ แล้วก็ทำเป็นตัวคล้ายๆเหล็กเส้นนะครับ รอบตัวถังนะ น่าจะให้ใกล้เคียงกับตัวของเดิมมากที่สุดนะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตัวหุ้มอีกทีนะครับ พอด้านในก็ดูรู้สึกเก่านะ ช่องใส่ฟืนก็ทำใหม่เหมือนเดิมนะก็มีความคืบหน้าเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวห้องคนขับนะก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ยังมีเพียงแค่ด้านหลังนะ ก็คาดว่าน่าจะใช้ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ กว่าจะทำเสร็จ พร้อมจัดแสดงโชว์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นนะเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะครับ ตัวชุดห้ามล้อตัวห้ามล้อนะครับ ก็มีการลงสีใหม่นะครับก็คงมีการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอีกเยอะเลยนะ ก็จะมาถ่ายอัปเดตความคืบหน้าเรื่อยๆนะครับ ก็หวังว่าจะเป็น แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ของจังหวัดสมุทรสาครอีกที่หนึ่งนะ เนื่องจากว่าสายแม่กลองนะครับ สถานีบ้านแหลมก็เป็นต้นทางของ รถไฟสายแม่กลองเนี่ย ก็นำเจ้ารถจักรไอน้ำครับที่ คันนี้น่าจะเป็นรุ่นเดียว กันที่เมื่อก่อนนะครับ เคยวิ่ง ในเส้นทางสายแม่กลองครับ ช่วงที่ สายแม่กลองสายมหาชัยนะครับ ยัง เปิดเดินรถนั้นเป็นเอกชนนะครับ เป็นบริษัทแม่กลองทุนจีนนะ ส่วนด้านหลังรถลำเลียงนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะ จริงๆแล้วรถคันนี้นี่ไม่มีรถลำเลียงนะครับ จะสังเกตด้านหลังนะ ถ้า มีรถลำเลียงฮะด้านหลังจะต้องเปิดโล่งนะฮะเพื่อที่จะนำฟืนไปใส่เตานะครับ คิดว่าตัวฟืนน่าจะอยู่ด้านข้างตัวรถนะฮะ ตัวที่เก็บฟืนนะครับ ก็มาอัปเดต เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบรถจักรไอน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอะไรมากนี้ก็จะมาอัปเดตให้รับชมนะครับ